ตอนที่ 12 คนตรงหนึ่งในสี่ความชั่วร้ายกำลังนั่งบริกรรมคาถาอยู่ ก่อนที่จะปรากฏร่างของปีศาจนิโคเซน อดีตนักพรตที่ทำการดูดกลืนพลังจากต้นไม้ ก่อนจะกลายร่างเป็นปีศาจ และคนตรงก็พูดขึ้นว่า ข้าเคยได้ยินมาว่าเจ้าเคยเป็นมนุษย์ก่อนที่จะกลายเป็นอสูรใช่หรือไม่ ก่อนที่จะเล่าให้นิโคเซนรู้ถึงการมีอยู่ของเหล่าพี่น้องครึ่งอสูรอย่างพวกของโทวะ และคนตรงก็ให้นิโคเซนที่เคยเป็นทั้งมนุษย์และก็ปีศาจเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นคนจัดการกับทั้งสาม ก่อนที่คนตรงจะหัวเราะด้วยน้ำเสียงอันชั่วร้าย ตัดภาพมาที่พวกของโทวะและเซสึนะที่กำลังมารับงานปราบปีศาจจากโคฮาคุอยู่ เนื่องจากมีปีศาจที่ชื่อว่านิโคเซนทำให้ภูเขานั้นแห้งแล้ง พวกชาวบ้านละแวกใกล้เคียงหวาดกลัวกันไปทั่ว ก่อนที่โคฮาคุจะฝากฝังให้เซสึนะเป็นคนจัดการ และจะส่งฮิซุยตามไปสมทบที่หลัง หลังจากนั้นโทวะและเซสึนะก็ทำการขี่คิราระบินไป ทางด้านของนิโคเซนที่ทำการดูดกลืนสารอาหารจากต้นไม้และภูเขา จนทำให้เกิดความแห้งแล้งไปทั่ว เพื่อเป็นการล่อสาวๆให้ออกมา ตัดกลับมาที่พวกของโทวะและเซสึนะที่มาถึง ก็ได้เห็นต้นไม้ที่แห้งตาย สีดินที่แปลกประหลาด และโมโรฮะก็อยู่ที่นี่ด้วย โมโรฮะได้รับการขอร้องจากชาวบ้านให้มาตรวจสอบดู โมโรฮะพบว่ามันเกิดขึ้นจากพิษ แต่นั่นไม่ใช่พิษจากปีศาจ และสารอาหารยังถูกดูดไปจนหมด และชาวบ้านบอกว่านี่ต้องเป็นฝีมือของนิโคเซนอย่างแน่นอน พอโมโรฮะได้ยินชื่อของนิโคเซนก็เหมือนจะคิดอะไรดีๆออก ที่จะไปจัดการกับปีศาจนิโคเซน ร้อนเงินอีกแล้ว ร้ายกาจก่อนจะมีเสียงของโทวะตะโกนเรียกโมโรฮะ ดูเหมือนว่าโมโรฮะเนี่ยจะไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ ดูหน้าสิครับ แหม ก็พอสองคนนี้มาทีไรก็ชวนเงินทุกทีอะเนาะ โทวะก็ถามโมโรฮะไปว่ามาจัดการกับนิโคเซนเหรอ โมโรฮะเนี่ยเซ็งสุดๆที่จะต้องแบ่งเงินกันอีกแล้ว พอตกเย็นทั้ง3คนก็มุ่งหน้าไปยังยอดเขา ก่อนที่โมโรฮะจะเล่าเรื่องของนิโคเซนที่เคยเป็นนักบวชก่อนจะกลายมาเป็นปีศาจให้พวกโทวะและเซสึนะฟัง ก่อนที่โมโรฮะจะรับรู้ถึงอะไรบางอย่างที่เข้ามาใกล้ แต่โทวะกลับไม่สามารถรับรู้อะไรได้เลย แถมเซสึนะเนี่ยยังได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นแตกต่างออกไป และก็ปรากฏร่างของนิโคเซนที่กำลังรอสาวๆอยู่ เฮ้ ทั้ง3คนก็ตั้งท่าพร้อมที่จะต่อสู้ แต่โทวะกลับไม่สามารถใช้พลังของตัวเองได้ และนิโคเซนก็ทำการพ่นพิษใส่ทั้ง3แถมยังเป็นพิษของนักบวชที่มีผลกับโทวะและเซสึนะมากขึ้นไปอีก เซสึนะโยนหน้ากากกันพิษของพวกนักล่าอสูรให้กับโทวะ แต่โทวะเนี่ยก็หมดสติไปซะแล้ว เซสึนะรีบวิ่งเข้าไปช่วยในทันที โมโรฮะก็เข้าไปขวางการโจมตีของนิโคเซน และก็บอกให้เซสึนะพาโทวะไปหลบก่อน โมโรฮะใช้ดาบคุริคารามารุของเธอฟันไปที่ตัวของนิโคเซน แต่คุริคารามารุของเธอนั้นก็ไม่สามารถโจมตีผ่านร่างกายที่แข็งทื่อของนิโคเซนได้เลย โมโรฮะจึงตัดสินใจถอยทัพและไปสมทบกับพวกโทวะและก็เซสึนะก่อน ทางด้านของโทวะที่ดูอาการไม่ค่อยสู้ดีนักเซซึนะเนี่ยก็ดูเป็นห่วงเป็นใยโทวะเอามากๆและก็ยังสงสัยด้วยว่าโทวะเนี่ยเป็นอะไร โมโรฮะที่เพิ่งมาถึงก็ขอหน้ากากกันพิษจากเซซึนะเพราะไม่สามารถโจมตีใส่นิโคเซนโดยใช้มือข้างเดียวได้ เซซึนะที่ไม่มีหน้ากากสำรองจึงถอดหน้ากากของตัวเองให้กับโมโรฮะด้วยหน้าตาที่ขึงขัง ดูเท่มากๆเป็นห่วงพี่แหละดูออก พอฟ้าเริ่มมืดลงโมโรฮะก็มาจัดการตัวของนิโคเซนแต่นิโคเซนเนี่ยก็ไม่มีอาการเกรงกลัวโมโรฮะเลย โมโรฮะจึงตัดสินใจลงดาบตัดคอได้สำเร็จ แต่ทว่าก็เพียงแค่ตัดหัวจนขาดเท่านั้น แม้ตัวของโมโรฮะจะใช้ธนูปราบมารก็ตามก็ยังไม่สามารถทำอะไรตัวของนิโคเซนได้เลย และนิโคเซนก็ทำการบินหนีไป ทางเซซึนะที่ขี่คิระระมาก็ฝากให้โมโรฮะดูแลโทวะด้วยและก็ตามนิโคเซนไปทางด้านของโมโรฮะที่แบกโทวะมาโทวะเนี่ยดูทีท่าว่าจะอาการแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ และก็ปรากฏร่างไร้หัวของนิโคเซนมาขวางทางทั้งคู่เอาไว้ทุกคนดูไหมครับปรากฏว่าหัวที่เซซึนะตามไปเนี่ยมันเป็นแค่เพียงภาพลวงตาของนิโคเซนเท่านั้น
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ตัดกลับมาที่ทางด้านร่างของนิโคเซนที่มาขวางทางโทวะและก็โมโรฮะเอาไว้ก็งอกหัวใหม่ขึ้นมาในขณะที่สีผมของโทวะก็ค่อยๆเปลี่ยนกลายไปเป็นสีดำและนิโคเซนนั้นก็ยังทำการถล่มสะพานแขวนทำให้โทวะกับโมโรฮะเนี่ยร่วงลงไปใต้หน้าผานั่นอีก แล้วก็ตัดภาพมาให้เราเห็นว่าคนตรงเนี่ยกำลังมองเหตุการณ์นั้นอย่างสนใจ ตอนนี้กลุ่มนักล่าอสูรที่มีพวกโคฮาคุแล้วก็ฮิซุยเนี่ยมาสมทบกับเซซึนะแล้วเรียบร้อย ตัดกลับมาที่พวกของโทวะและก็โมโรฮะนะครับทั้งคู่ไม่ตายครับทุกคนแหมจะตายได้ยังไงล่ะเนาะ โมโรฮะนะครับทำการประคองโทวะเข้าไปหลบในถ้ำก่อนที่โมโรฮะเนี่ยจะพึมพำกับตัวเองว่าโทวะเนี่ยเป็นอะไรไปสีผมก็เปลี่ยนไปสัมผัสถึงพลังปีศาจก็ไม่ได้อย่างกับกลายไปเป็นมนุษย์ก่อนที่โมโรฮะนะครับจะคิดอะไรดีๆออกโดยการล่อปู่เมียวกะออกมาด้วยที่ทาปาก และปู่แกนะครับก็รีบออกมาด้วย พอปู่มีโอกาสได้ฟังคำอธิบายนะครับก็อธิบายให้ทั้งสองคนฟังไปว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคืนนี้เนี่ยเป็นคืนเดือนดับก็ได้ทำให้สูญเสียพลังอสูรไปซึ่งมันก็แตกต่างกันไปตามแต่ละครึ่งอสูรนะครับเราเนี่ยได้เห็นภาพของอินุยาฉะตอนผมดำด้วยคิดถึงจัง ปู่แกนะครับก็ยังยกตัวอย่างอีกว่านาราคุเนี่ยสามารถเลือกวันที่จะสูญเสียพลังอสูรไปได้ โทวะนะครับก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยเกิดอาการนี้มาก่อนตอนที่อยู่โลกอีกด้าน ปู่มีโอกาสนะครับแกก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโทวะเนี่ยเป็นคนของที่นี่โดยกำเนิดก็ได้ ส่วนโมโรฮะนะครับก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันปู่เมียวกะก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโมโรฮะเนี่ยเป็นลูกเซียวก็ได้ โทวะนะครับรีบถามเลยว่าแล้วเซซึนะล่ะเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่า ปู่เมียวกะนะครับก็บอกว่ายังไงซะก็ไม่อาจหลีกหนีอำนาจของดวงจันทร์ได้หรอก โทวะนะครับรีบหุนหันที่จะไปช่วยเซซึนะ แต่ก็ต้องโดนโมโรฮะนะครับชกเข้าที่ท้องไปหนึ่งทีเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยโมโรฮะเนี่ยโหดเอามากๆเลย โมโรฮะนะครับก็หันไปถามปู่เมียวกะว่ามีแผนยังไงให้ผ่านคืนนี้ไปให้ได้ ปู่เมียวกะแกเนี่ยก็กำลังพิมพ์กระดาษยันอยู่ แล้วก็ให้โมโรฮะเนี่ยเป็นคนกางเขตอาคมขึ้น สมแล้วที่เป็นลูกสาวของคาโงเมะ ทางด้านของเซซึนะและก็ฮิซุยนะครับ เซซึนะเนี่ยสัมผัสพลังของโทวะและก็โมโรฮะไม่ได้เลย และก็ไม่มีกลิ่นเลยด้วยซ้ำ ทางด้านของนิโคเซนเนี่ยก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังของโทวะเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้ๆก็ตามนะ หลังจากที่ตัวของเซซึนะนะครับหาตัวของโทวะแล้วก็โมโรฮะไม่เจอเนี่ยก็เลยมาสมทบกับพวกของโคฮาคุ โดยโคฮาคุนะครับก็ทำการใช้ระเบิดโจมตีใส่นิโคเซน จนในที่สุดนะครับเขตอาคมที่โมโรฮะกางเอาไว้เนี่ยก็หายไป โทวะนะครับที่เป็นห่วงเซซึนะเอามากๆก็เลยตัดสินใจที่อยากจะออกไปตามหา แต่โมโรฮะนะครับก็บอกว่าไม่ต้องห่วงไปหรอกเซซึนะน่ะจัดการได้ดีในยุคนี้ โทวะนะครับก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวหรอกนะว่ายุคไหนความรู้สึกของหญิงสาวนะมันไม่เปลี่ยนไปหรอก คำพูดนี้นะครับทำให้โมโรฮะเนี่ยถึงกับงงเลยเพราะว่าไม่คิดว่าโทวะเนี่ยจะพูดแบบนี้ออกมาอย่าว่าแต่โมโรฮะงงเลยครับผมก็งงเหมือนกัน ในที่สุดนะครับตัวของนิโคเซนเนี่ย ก็หาทั้งคู่จนเจอ นิโคเซนนะครับตวัดมือจนร่างของโมโรฮะและก็โทวะเนี่ยกระเด็นไปไกลและนิโคเซนเนี่ยก็ทำการพ่นไอออกมาจนทำให้ร่างกายของทั้งคู่เนี่ยแข็งจนขยับไม่ได้ และเซซึนะนะครับก็รับรู้ได้ถึงเสียงของโทวะในนาทีสุดท้าย ในขณะที่นิโคเซนนะครับใช้พลังจับตัวของทั้งสองอยู่ เพื่อจะเอาไปให้คนตรง เซซึนะนะครับก็เข้ามาขัดขวางได้สำเร็จโดยใช้ท่าหมู่มวลนกนางแอ่นจนทำให้ทั้งคู่เนี่ยขยับตัวได้อีกครั้งก่อนที่ทั้ง3คนจะได้มาพูดคุยกันโทวะที่เป็นห่วงเซซึนะเอามากๆก็เล่าเรื่องราวของคืนเดือนดับให้กับเซซึนะฟัง ทั้ง3คนนะครับคุยกันยังไม่ทันหายอยากร่างกายของนิโคเซนเนี่ยก็รวมตัวกันอีกครั้งก่อตัวขึ้นมาเป็นร่างนิโคเซนคว้าขาของเซซึนะเอาไว้ได้เตรียมพร้อมที่จะดูดกลืน แต่แล้วแขนของนิโคเซนก็ขาดสะบั้นลง แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาใช่ตอนนี้เป็นเวลาเช้าแล้วโทวะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เย้โทวะคนเดิมกลับมาแล้ว โทวะนะครับหันไปพร้อมที่จะปิดบัญชีนิโคเซน โทวะชักดาบคิคุจูมอนจิของเธอออกมารวบรวมพลังเตรียมตัวที่จะใช้ท่าคลื่นมังกรฟ้าข้างหลังจากนั้นโทวะก็โจมตีท่าคลื่นมังกรฟ้าข้างใส่ตัวของนิโคเซนเรียกได้ว่าเป็นมังกรออกไปขย้ำร่างของนิโคเซนจนไม่เหลือชิ้นดีเลยก็ว่าได้ แล้วหลังจากนั้นร่างกายของนิโคเซนก็ค่อยๆสลายหายไป เมื่อสามารถจัดการนิโคเซนได้สำเร็จทุกคนก็ลงมาจากเขา โมโรฮะเนี่ยเซ็งเหมือนเดิมที่ไม่มีหัวปีศาจออกไปขึ้นรางวัล ก่อนที่จะพบว่าคนตรง นั้นกำลังรู้เรื่องของคืนเดือนดับของเราเจ้าหญิงครึ่งอสูรของพวกเรา อย่างนี้คนตรงเนี่ยจะต้องวางแผนอะไรเอาไว้แน่ๆเลย
<laughs>
ตอนที่ 13 นักบวชทั้ง 3 เดินทางมาเจอเข้ากับปีศาจอสุรกายตัวใหญ่โต ใช่ครับ ปีศาจที่ปรากฏต่อหน้านักบวชทั้ง 3 นั้น ก็คือโทเทสึหนึ่งใน 4 ความชั่วร้าย ลูกสมุนของจอมราชันปีศาจคิรินมารุ หัวหน้านักบวชพยายามที่จะปัดเป่าโทเทสึแต่ทว่าวิชาของนักบวชรูปนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรตัวของโทเทสึได้เลยแม้แต่น้อย และสุดท้าย หัวหน้านักบวชก็ตกไปเป็นอาหารของโทเทสึในที่สุด ก่อนที่โทเทสึจะหยิบไข่มุกสีส้มออกมา โทเทสึพึมพำกับตัวเองว่า ต้องการที่จะตามหานักบวชที่มีตบะแก่กล้าเฉกเช่นเดียวกับพระถังซัมจั๋งปีศาจจากจีนก็เงี้ยแหละครับ ก่อนที่จะทำการขี่เมฆแล้วก็ไปตามหานักบวชที่มีตบะแก่กล้าต่อ ทางด้านของโทวะและก็เซสึนะ ตอนนี้ทั้งคู่กำลังรับฟังข่าวสารที่มีปีศาจออกมาทำร้ายนักบวชที่มีตบะแก่กล้าอยู่บนภูเขาจากกลุ่มนักล่าอสูรของโคฮาคุอยู่ ก่อนที่โคฮาคุจะขอตัวออกไปคุ้มครองนักบวชที่วัดตะวันออก และก็ทำการฝากฝังให้ฮิซุย โทวะและก็เซสึนะไปหาท่านพี่เขยของโคฮาคุ หรือว่าพ่อของฮิซุย เดากันได้หรือเปล่าว่าใครเอ่ย แต่ดูแล้วตัวของฮิซุยเนี่ยจะไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ เซสึนะก็ถามฮิซุยอีกครั้งว่าเจ้าจะพาพวกข้าไปหาใครนะ ฮิซุยก็บอกไปว่าท่านพ่อของข้าเอง แต่เขาน่ะไม่ใช่คนที่มีตบะแก่กล้าอะไรหรอก ก็แค่คนโลภคนหนึ่ง สีหน้าของฮิซุยเจ็บใจสุดๆ เล่นเอาตัวของโทวะและก็เซสึนะเนี่ยสงสัยกันเข้าไปใหญ่ ก่อนที่จะตัดภาพมาให้แฟนคลับอย่างเราเนี่ยได้เห็นตัวละครที่แสนคิดถึงอย่างตัวละครของซังโกะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้เห็นหน้าก็ตาม และเราเนี่ยก็ยังได้เห็นลูกสาวฝาแฝดอย่างเกียวคุโตะที่ตอนนี้เนี่ยโตเป็นสาวเรียบร้อยแล้ว ระหว่างทางนั้นเองที่ตัวของฮิซุย โทวะและก็เซสึนะนั้นเดินทางไปหาตัวของมิโรคุ ฮิซุยก็เล่าให้ทั้งสองคนฟังว่า ตอนนี้ตัวของมิโรคุนั้นกำลังอยู่ในช่วงธุดงค์ 1,000 วัน นี่ก็ปาเข้าไปประมาณ 2 ปีแล้ว ตัวของมิโรคุนั้นกำลังธุดงค์อยู่เพื่อที่จะได้รับพลังวิเศษใหม่ หลังจากนั้นก็ตัดภาพสลับมาให้เราได้เห็นตัวของมิโรคุที่กำลังฝึกฝนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งซิกแซกในป่า ดูสิครับ มิโรคุผมยาวขึ้น ผมเนี่ยไม่ชินเลย นอกจากนี้ก็ยังมีการฝึกกระโดดข้ามหน้าผา เรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกน้ำตก ดูเป็นลูกผู้ชายญี่ปุ่นสุดๆ และก็ยังมีการฝึกสมาธิด้วย ในระหว่างที่ตัวของมิโรคุนะครับกำลังฝึกทำสมาธิอยู่ ตัวของเคียวคุโตะนั้นก็มาถึง และแน่นอนว่าคนที่ตามมาติดๆจะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่พวกของโทวะ เซสึนะ และก็ฮิซุยอะนะ ฮิซุยนะครับก็บอกกับมิโรคุไปว่า ตอนนี้เนี่ยเขาได้รับหน้าที่ให้มาปกป้องตัวของมิโรคุ เพราะว่ามีอสูรเนี่ยออกมาทำร้ายเหล่านักบวช ก่อนจะหันไปทำการแนะนำตัวของโทวะและก็เซสึนะว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มนักล่าอสูร มิโรคุนะครับก็พูดโพล่งขึ้นมาในทันทีว่า เซสึนะ เจ้าเป็นนักล่าอสูรเหรอ แต่เซซึนะนะครับจำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ยังหันไปถามอีกด้วยนะครับว่าใครน่ะ และฮิซุยนะครับก็ยังบ่นพึมพำอีกว่า สภาพแบบนั้นน่ะต่อให้เป็นคนรู้จักเนี่ยก็จำไม่ได้หรอก ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับตัวของมิโรคุจะโดนฮิซุยเกลียดเข้าให้แล้ว ก่อนที่ฮิซุยนะครับจะขอตัวไปสำรวจรอบๆ และมิโรคุนะครับก็ขอตัวไปฝึกต่อ ก่อนที่มิโรคุจะไปฝึกต่อ โทวะก็ถามไปว่าการทำธุดงค์ 1,000 วันเนี่ยมันจะได้พลังวิเศษแบบไหน แต่มิโรคุเองนะครับก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาเพียงแค่ต้องการให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแม้จะเล็กน้อยก็ตาม ก่อนที่มิโรคุจะเล่าเท้าความว่าเขาเนี่ยเคยมีพลังวิเศษที่เรียกว่าช่องว่างแห่งลม แต่หลังจากที่พลังวิเศษนี้หายไป เขาก็ยังทำการปราบปีศาจอยู่ และพอได้ไปสู้กับอสูรที่มีความแข็งแกร่งเอามากๆทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ซึ่งพลังทำให้เขาต้องมานั่งบำเพ็ญเพียรอยู่อย่างนี้ ทางด้านของโคฮาคุที่เดินทางมาคุ้มครองนักบวชของวัดตะวันออก ก็ได้มาเจอเข้ากับโมโรฮะ ที่กำลังจะมาคุ้มครองนักบวชที่วัดนี้เช่นเดียวกัน โมโรฮะเนี่ยหวังที่จะกอบโกยเงิน ค่าจ้างแล้วก็ค่าหัวปีศาจในครั้งเดียวเลย โคฮาคุบอกว่าในเมื่อวัดนี้มีโมโรฮะคอยดูแลแล้ว นั้นเขาก็จะไปคุ้มครองวัดทางใต้แทน หลังจากนั้นก็ทำให้เราได้เห็นตัวของโทเทสึที่นั่งเมฆผ่านมา แล้วเราก็รู้ด้วยว่าวัดที่โมโรฮะเฝ้าอยู่นั้น ไม่มีพระที่มีตบะแก่กล้าเลยทำให้ตัวของโทเทสึนั้นก็นั่งเมฆผ่านไปแง่นตัดกลับมาที่พวกของโทวะที่กำลังนั่งกินขนมพูดคุยกับเคียวคุโตะอยู่ โทวะก็ถามเคียวคุโตะไปว่าฮิซุยกับพ่อเนี่ยไม่ค่อยถูกกันหรอ เกียวคุโตะนะครับก็เล่าให้โทวะกับเซซึนะฟังว่าทั้งคู่เนี่ยเข้าใจผิดกันนิดหน่อย โทวะถามว่าฮิซุยเรียกว่าคนโลภด้วยนะ เกียวคุโตะนะครับก็ตอบว่าเพราะว่าท่านพ่อน่ะต้องทำงานหาของเพื่อมาเลี้ยงดูลูกๆยังไงล่ะ นั่นทำให้ตัวของเซซึนะนะครับนึกออกว่านักบวชคนนั้นก็คือท่านมิโรคุนั่นเอง เซซึนะเนี่ยช็อกเอามากๆ เซซึนะนะครับบอกอีกด้วยนะครับว่าท่านมิโรคุเนี่ยมีตบะที่แก่กล้ามาก เกียวคุโตะนะครับพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยว่า แต่ฮิซุยนั้นมองว่าท่านพ่อนั้นเป็นเพียงแค่คนขลาด ตัดกลับมาที่ทางด้านของฮิซุยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกียวคุโตะก็มาขอยืมคิราระไปขี่เล่น โทวะกับเซซึนะนะครับก็มาถามว่ามีอะไรผิดปกติบ้างไหมฮิซุยก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลย เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยปีศาจไม่มาแถวนี้อยู่แล้ว ก่อนที่เรานะครับจะรู้ว่าตัวของฮิซุยเนี่ยคิดยังไงกับมิโรคุ ฮิซุยบอกว่าท่านพ่อน่ะหนีการต่อสู้และใช้คำพูดสวยหรูอย่างการบำเพ็ญเพียรเนี่ยมาอ้างเสมอ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า ในขณะที่ข้ากับท่านน้าเนี่ยคอยเสี่ยงชีวิตปราบปีศาจอยู่แท้ๆแต่ตัวเองเนี่ยกลับหมกตัวอยู่บนเขานี่ โทวะนะครับก็พยายามที่จะยกตัวอย่าง แต่ดันอธิบายในสิ่งที่ยุคเซนโกคุเนี่ยไม่มีทางร้านราเมง มนุษย์เงินเดือน ก่อนที่เซซึนะนะครับจะได้กลิ่นของอะไรบางอย่างที่ไม่ดี ใช่โทเทสึเนี่ยขี่เมฆมาแล้ว แถมโทเทสึเนี่ยยังสัมผัสได้ถึงพลังตบะที่แข็งแกร่งอีกด้วย ทางด้านของมิโรคุเองนั้น ก็สามารถสัมผัสได้ถึงการมาของโทเทสึเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นพวกของโทวะก็เข้ามาขวางทางระหว่างตัวของโทเทสึและตัวของมิโรคุ ก่อนที่โทเทสึจะพึมพำถึงพระถังซัมจั๋งนั่นทำให้ตัวของโทวะเนี่ยถึงกับงงและก็ถามไปว่าเป็นปีศาจจากที่ไหนกันแน่เนี่ย แต่โทเทสึก็ยียวนที่จะตอบมิโรคุก็เลยพูดออกไปว่าเจ้าคือหนึ่งในสี่ความชั่วร้ายใช่ไหมที่มาจากแผ่นดินใหญ่ นั่นทำให้เซสึนะรู้ได้ในทันที ว่านี่ คือตัวของโทเทสึ หนึ่งในสี่ความชั่วร้ายที่ยังไม่เคยปรากฏตัวออกมานั่นเอง ก่อนที่โทเทสึจะหันไปถามว่าและพวกเจ้าล่ะตัวอะไรกันแน่ก่อนที่โทเทสึจะบอกว่าข้าจะกินพวกครึ่งอสูรให้หมด และเซสึนะก็เข้าโจมตีโทเทสึในทันที ในตอนนั้นเองตัวของมิโรคุก็วิ่งหายลับไปทำให้ตัวของฮิซุยเนี่ยยิ่งหมดศรัทธาเข้าไปอีก ตอนนี้ตัวของโทเทสึก็ใช้พลังในการดูดทุกสรรพสิ่ง ดูดทุกสรรพสิ่งจริงๆอะไรก็ตามที่อยู่โดยรอบเนี่ยถูกพลังของโทเทสึดูดเข้าไปจนหมด โทวะจึงตัดสินใจโยนขวดซอสพริกฮาบาเนโร่ใส่ปากของโทเทสึนั่นทำให้ไฟลุกเลย การทำอย่างนี้ยิ่งทำให้ตัวของโทเทสึเนี่ยโกรธหนักขึ้นไปอีกโทเทสึดูดลมหนักมากกว่าเดิมชนิดที่ว่าสามารถดูดศาลา เข้าไปได้เลย มิโรคุปรากฏตัวขึ้นข้างๆฮิซุยแล้วก็โชว์เท่ไปหนึ่งดอก มิโรคุบอกว่าให้ฮิซุยเอาพิษกำจัดปีศาจใส่เข้าไปในลมที่โทเทสึกำลังดูดอยู่ หลังจากนั้นพวกของโทวะก็โจมตีใส่โทเทสึไม่ยั้ง แต่พลังของทั้งสองก็ไม่สามารถทำอะไรโทเทสึได้เลยสุดท้ายแล้วตัวของมิโรคุก็จะต้องออกมาเป็นเหยื่อล่อเพื่อให้โทเทสึทำการดูดกลืนอีกครั้ง และตัวของฮิซุยเนี่ยก็โยนพิษกำจัดปีศาจใส่ปากของโทเทสึก่อนที่โทเทสึนั้นจะทำการคายพิษนั้นออกมาแล้วก็พร้อมกับพูดว่าไม่อร่อยโดนตัวของฮิซุยเข้าไปเต็มๆมันยิ่งทำให้ตัวของโทเทสึนั้นโกรธหนักกว่าเดิมจนชนิดที่ว่าพ่นลมออกมา ลมเนี่ยรุนแรงชนิดที่ว่า ขนาดพลังวายุสลาตันของเซซึนะเนี่ยยังไม่สามารถต้านทานพลังลมที่ตัวของโทเทสึเนี่ยปล่อยออกมาได้เลย เซซึนะเดินตรงไปหามิโรคุและก็บอกว่าให้มิโรคุช่วยปลดผนึกให้เธอหน่อย มิโรคุชั่งใจอยู่สักพักแต่ในที่สุดตัวของมิโรคุก็ทำการปลดผนึกให้ตัวของเซซึนะนั่นเอง เกิดแสงสว่างจ้า เซซึนะคว้างง้าวใส่ตัวของโทเทสึพร้อมกับวิ่งและเอามือของเธอยัดเข้าไปในปากของโทเทสึ โทเทสึที่กำลังได้ใจเนี่ยถึงกับต้องชะงักกับคำถามที่เซซึนะถามกับโทเทสึว่าเลือดพิษของข้าเป็นยังไงบ้างล่ะ ตอนนี้ร่างกายของเซซึนะนั้นเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย ผมว่ามีความคล้ายคลึงกับเซโชมารุอยู่นะเพื่อนๆคิดแบบผมหรือเปล่าและนั่นยังทำให้ตัวของโทเทสึนั้นเกิดช่องว่างและทำให้โทวะสามารถใช้คิคุจูมอนจิของเธอเข้าโจมตีใส่ตัวของโทเทสึได้อย่างจัง ตัวของโทเทสึนั้นก็เป่าเมฆออกมาแล้วก็บินหนีไปถึงแม้ว่ามิโรคุจะปายันออกไปแต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดยั้งการหนีของโทเทสึได้เลย ทางฝั่งของโทวะที่คลั่งรักน้องสาวมากๆก็รีบไปดูอาการของเซซึนะเลย เซซึนะบอกว่าไม่เป็นอะไร แต่ทว่าเลือดเนี่ยกำลังเดือดพล่านอยู่ เซซึนะนะครับเหมือนเฮียมากตอนนี้มีใครรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า โทวะนะครับก็กำลังกรอกยาให้กับฮิซุยอยู่ และมิโรคุนะครับก็ทำการปิดผนึกให้กับเซซึนะอีกครั้ง รอยบนแขนและหน้าก็ค่อยๆหายไป และดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวของฮิซุยก็จะเริ่มเข้าใจตัวของมิโรคุมากขึ้นแล้ว ยิ้มพิมพ์ใจไปหนึ่ง ตัดมาที่ด้านของโมโรฮะที่รอแล้วรออีกแต่ก็ยังไม่มีปีศาจโผล่มาสักตัว จนทาเคชิโอะเนี่ยมาส่งข่าวบอกว่า งานนี้เนี่ย มีคนจัดการเรียบร้อยเสร็จแล้ว ไม่มีค่าหัวให้แล้ว โมโรฮะเนี่ยถึงกับร้องกรี๊ดเลย ทางฝั่งของฮิซุยนั้น ในเมื่อปราบปีศาจเสร็จแล้วก็ขอตัวกลับ และฮิซุยยังบอกมิโรคุไปอีกว่า ท่านพ่อหากเกิดอะไรขึ้นอย่าฝืนตัวเองนักล่ะ มิโรคุก็รับคำก่อนที่ทั้งสามจะขี่คิระระกลับไป หลังจากนั้นฮิซุยก็มาส่งข่าวให้กับซังโกะ ในที่สุดเราก็ได้เห็นหน้าของซังโกะแล้ว ดูไม่แก่ลงเลยสักกะตี ฮิซุยมาส่งข่าวบอกว่าอีกประมาณ200วัน มิโรคุเนี่ยจะบำเพ็ญเพียรครบแล้ว พอซังโกะเห็นใบหน้าของฮิซุยที่พูดถึงเรื่องพ่อที่หน้าตายิ้มแย้มเนี่ยก็ต้องประหลาดใจ แล้วก็ตัดมาให้เราได้เห็นบทสนทนาของโทวะและก็เซซึนะ เซซึนะอธิบายให้โทวะฟังว่าพิษในร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับสืบทอดมา แต่ถ้าหากเปลี่ยนกลายเป็นอสูรเนี่ยก็จะควบคุมได้ยากเพราะว่าเป็นแค่ครึ่งอสูร เซซึนะบอกว่า โทวะเองก็เป็นครึ่งอสูรน่าจะได้รับสืบทอดอะไรมาด้วยเช่นกัน โทวะก็หันไปยิ้มแล้วบอกว่าแน่นอนเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันนะสิ แล้วก็เอาแขนไปโอบไหล่ของเซซึนะ ก่อนที่จะโดนเซซึนะเนี่ยบ่นว่าอย่ามาทำตัวสนิทให้มาก เล่นเอาโทวะเนี่ยเซ็งอีกแล้ว โทวะเนี่ยคงน้อยใจไม่ใช่น้อย จบตอนที่ 12 13 ครับ แถมครับแถม ดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับ ตอนที่ 12 กับ 13 นี้เนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจมากมายเลยครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลย แน่นอนล่ะครับสำหรับตอนที่ 12 เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น โทวะผมดำใช่ไหมครับ หรือว่าที่เป็นโทวะร่างมนุษย์นั่นเอง เอาจริงๆครับเพื่อนๆ ผมว่าดีไซน์มันไม่ได้อะเพื่อนๆว่ายังไงกันบ้าง ผมแอบรู้สึกว่ามันแปลกๆอะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าทรงผมหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะว่าเหมือนใส่วิกหรือเปล่า ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จริงๆ เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับ และยิ่งในตอนที่ 12 เนี่ย มีภาพของอินุยาฉะขึ้นมาเปรียบเทียบด้วยเนี่ย ยิ่งเห็นได้ชัดเลยครับ ว่าตัวละครดูแปลกๆอะตัวโทวะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพอินุยาฉะให้ดู เห็นไหมครับ ผมว่ามันไม่ได้อะเพื่อนๆคิดว่ายังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะ ว่าเพื่อนๆชอบตัวละครของโทวะลุคนี้หรือเปล่า อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันด้วยล่ะ สำหรับประเด็นต่อมานะครับก็คือความเป็นห่วงเป็นใยของตัวเซสึนะครับที่มีต่อโทวะผมแอบรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนน้องเนี่ยแอบเปิดใจให้โทวะแล้วหรือเปล่าผมแอบรู้สึกว่ามีความตะมุตะมิพี่น้องน่ารักมากๆเลยครับเพื่อนๆคิดว่ายังไง เรามาดูตอนที่13กันบ้างดีกว่าครับว่าตอนที่13เนี่ยมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลย สำหรับประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดในตอนที่13นี้นะครับก็คือตัวของมิโรคุครับทุกคน แว็บแรกเนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันไม่ชินนะแต่พอดูไปสักพักนึงเนี่ยมันก็มีความเป็นมิโรคุอยู่นะแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้ดูผิดแปลกไปจากเดิมมากสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราจะได้รู้ถึงตัวละครด้วยนะครับว่าการที่ไม่มีช่องว่างแห่งลมเนี่ยมัน impact ต่อจิตใจมากน้อยแค่ไหนจนทำให้ต้องมาแบบธุดงค์ 1,000 วันอย่างเงี้ยครับ น่าสนใจมากๆเลย และก็อย่างน้อยในดีไซน์ตอนนี้นะครับผมแอบรู้สึกว่าตัวละครของมิโรคุเนี่ยดีไซน์ตอนนี้ดูดีกว่าตอน EP 1 มากๆเลยครับที่เหมือนกับโคนันเดี๋ยวผมใส่รูปให้ดูนี่ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบดีไซน์ตัวมิโรคุแบบใหม่หรือเปล่าอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับก็คือตัวละครของซังโกะครับผมเนี่ยดีใจมากๆเลยครับที่ได้เห็นตัวละครเก่าๆเนี่ยทั้ง2ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวละครของมิโรคุแล้วก็ตัวละครของซังโกะเนี่ยผมมีความสุขมากๆแต่ตัวละครของซังโกะเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับ อย่างตัวละครของมิโรคุเนี่ยเรายังเห็นร่องน้ำตาใช่ไหม แต่ตัวละครของซังโกะเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆลายเส้นก็ยังเหมือนเดิมครับผมเนี่ยดีใจมากๆแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้สังเกตตอนที่ตัวของซังโกะปรากฏตัวออกมาใช่ไหมครับก็คือป้ายหินที่ซังโกะเนี่ยกำลังไปไหว้อยู่ครับ คือถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับผมคิดว่ามันอาจจะเป็นป้ายหลุมศพหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้ามีใครรู้นะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกัน ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันละกันนะครับ ผมเนี่ยก็อ่านคันจิตัวยากๆไม่ออกซะด้วยสิอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ฝาแฝดอีกคนนึงที่เป็นลูกของซังโกะกับมิโรคุครับที่ชื่อว่าคินอูเนี่ยหายไปไหนครับเราไม่เห็นเลยนะครับ น่าสงสัยมาก อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจในตอนที่13นี้ก็คือตัวละครของเซซึนะครับ ผมเนี่ยชอบตัวละครของเซซึนะในเวอร์ชันนี้มากๆเลยก็คือเวอร์ชันที่ถูกปลดผนึกแล้วนะครับแล้วก็ เนี่ยผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวละครของเซซึนะในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเซตโชมารุมากๆเลยเรียกได้ว่าถอดแบบกันมาเป๊ะๆแล้วผมเนี่ยชอบมากตรงที่แบบมีเลือดเป็นพิษเหมือนกับตัวของเซตโชมารุด้วยครับเหมือนเป็นการใส่เครดิตให้เรารู้เนาะว่าใครเป็นลูกใคร ก็เพื่อนๆชอบเวอร์ชันนี้หรือเปล่า อย่าลืมมาบอกผมได้นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเซสึนะเนี่ยมีอย่างนี้ใช่ไหมตัวของเซสึนะก็พูดเองด้วยนะครับ ว่าตัวของโทวะเนี่ยก็น่าจะมีบางอย่างที่ได้รับสืบทอดออกมาเหมือนกัน จะเป็นอะไรเนี่ยสิ ต้องคอยติดตามกันนะครับ แถมครับแถม เพื่อนๆครับสำหรับ เพลงประกอบของอนิเมะเรื่อง hanyo no yashahime Princess Half Demon เนี่ย จะได้เปลี่ยนเพลงใหม่ทั้ง2เพลงเลยนะครับ ก็เราเนี่ยจะได้นักร้องวง Soundbreaker กับอากิระมาร้องเพลงประกอบ จะเพราะหรือไม่เพราะก็ต้องมาคอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์คลิปนี้กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ ผมและ Arnold Ne ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อน อาริกาโต ขอบคุณครับ